กำลังถ่ายทอดสด แชร์หน้าจอ อ๋อ Windows นี่ มันยังเห็นกูอยู่ปะเนี่ย อ๋อ เห็นเป็นอย่างนี้ เอ้า แล้วถ้ามันแชร์ได้เลยในตัวอย่างนี้ กูจะโหลด OBS มาทำไมวะ <laughs> ลองดูดิมันเป็นไง หายเราไปก่อน มันก็ delay ช้าลง แต่ก็ยัง delay นิดนึง ก็ delay ช้าลง แต่ก็ยัง delay นิดนึง ก็ delay ช้าลง เปิดจะดัง พอโอเคปะวะไอ้เหี้ย มันแบบ กูพยายามสุดแล้ว ถ้ากูปรับเป็นศูนย์ ศูนย์ได้ไหมมันบอกไม่ได้นะ บอกกูปรับเป็นศูนย์ไม่ได้นะ จุดตีม เหี้ย